สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แบร์พามาเที่ยวค่ะ ตรงนี้นะคะชื่อว่าเมืองแฟรงกิมูสนะคะ เราจะมาดูเขาแกะสลัก หิมะแล้วก็แกะสลักน้ำแข็งค่ะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ โอเค Say hi.
Hi.
อันนี้คือการแกะสลัก หิมะนะคะ การแกะสลัก snow เขาก็จะเอาหิมะเนี่ยค่ะ มาใส่เป็นบล็อกใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็อัดให้แน่น แล้วก็มาแกะกัน อันนี้มองคร่าวๆเห็นเป็นหนูแล้วนะ โอเค โอ้อันนี้ใกล้มาก ไปดูอันนี้ก่อนทุกคน โอ้โอ มันหักเลย ข้างในเป็นรูปโลมาค่ะ อันนี้วิธีการซ่อมนะคะ พอมันหักปุ๊บเขาก็เอาไปแปะกับน้ำแล้วก็เอามาแปะอีกที แล้วเดี๋ยวมันก็จะติด โอเค ตรงนั้นก็จะเป็น ปลาวาฬ โอเค อันนี้ยังดูไม่ออกว่าจะเป็นรูปอะไร
Hysteria is eighties rock from Def Leppard.
คืองานเนี่ยเพิ่งเริ่มเมื่อวานนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะเสร็จหรอกอ้ออันนี้เป็นที่ปิ้งขนมปัง ทุกคนเห็นไหม มันคือที่ปิ้งขนมปังนั่นเอง
Oh, it's supposed to be a whale.
เป็นแบบที่เขาจะแกะนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศของการแกะนะคะ ช่างเขาก็จะใช้จอบใช้เสียมงัดงัดแงะแงะนะคะ มุดมุดถูถูไถไถแบบนี้กันทุกคนเลย
That's pretty cool.
อันนี้ก็ เป็นแบบที่เขาจะแกะ อันนี้คือแบบ และอันนี้คือของจริงที่กำลังจะแกะ โอเค เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆค่ะ กลับมาที่น้ำอ่าไม่ใช่น้ำแข็งอันนี้เป็น snow again นะคะอ๋ออันนี้เป็นโมเดลที่เขาจะแกะ เป็นรูปนี้ แล้วก็อันนี้กำลังก่อร่างแล้วค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นรถเต่าเห็นไหม
Where's all your help?
They went. They wouldn't eat. I already I ate a big breakfast. I, I wasn't hungry. They feed us good here.
Yeah.
Feed us like kings.
Okay, drive far to get here or not?
Um, we're from Ohio, so it's about a three-hour drive. We're from like, if you heard of Toledo, a little south of that, about an hour or so.
Oh, three hours, not bad. Yep.
But um, yeah, Northwest Ohio. It's not a bad drive.
Too bad it's melting.
Yeah, yeah, that's the place to stop.
Good luck.
Yeah, have a good one.
และก็ พวกนี้นี่ทำมาจากหิมะนะคะทำมาจากหิมะทั้งนั้น
Oh, telescope's falling. <laughs>
เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้น่าจะเสร็จแล้ว เป็นรูปเรือ อ่า อ่า และอันนี้เรารู้แล้วค่ะ ว่าคือรูปอะไรก็คือฉลามเบอร์เกอร์นั่นเองอ๋อรายละเอียดเยอะมาก ส่วนอันนี้ค่ะแหม่สบายเลยนะจ๊ะพี่กบ นอนเอกเขนกดูทีวีอยู่นะจ๊ะ เมาปะเนี่ยอันนี้ดูไม่ออกจริงๆค่ะ เห็นแต่กำแพง ใครเดาออกใครเดาถูก เม้นมาบอกกันได้นะจ๊ะส่วนอันนี้ก็คือมนุษย์อวกาศนั่งดูทีวีนั่นเองค่ะทุกคน ไม่สบายใจเฉิบจริงๆ เต่าทะเลและผองเพื่อนจ้า นี่ถ้าเสร็จแล้วน่าจะสวยมากๆ
Got a lot of work to do on that one.
อันนี้ชัดมากจ้ะ เป็นรูปมือประสานกัน อันนี้เป็นรูปตัวอะไรสักตัว ดูไม่ออกจริงๆเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดเนาะ นี้เหมือนเป็นเทพปะ เทพของโรมปะคะ หรือสักอย่างแบบแบกเสาอะไรอย่างเงี้ย คือรายละเอียดเยอะมากดู ค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าหิมะมันอ่อนด้วยเนาะ ถ้าเกิดแบบกระชากแรงไปก็หมดเลย อันนี้ชัดมากจ้า กระต่ายน้อย และนี่ก็คือหัวกะโหลกนั่นเองทุกคน อันนี้น่ารัก พี่ฉลามนะจ๊ะ ถือคนห้อยหัวด้วย น่ารักอ่ะ นกฮูกก็มาจ้า อันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะ น่ารักเนาะ คือรายละเอียดเยอะมากทุกคนเก่งมาก พี่สิงโตทะเลจ้า สิงโตทะเลบนก้อนน้ำแข็ง อันนี้หมาหรือสิงโตหรือเสือก็ไม่รู้ดูไม่ออกจ้า ทุกคน และอันนี้ก็คือสปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์เขาก็จะแกะเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ทำเป็นชื่อเลย ดูทุกคน เจ๋งมาก และตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของสปอนเซอร์ทั้งนั้นเลยนะคะ ในส่วนของสปอนเซอร์เนี่ยเขาก็จะแกะสลักในน้ำแข็งนะคะ แต่ก็จะมีแบบแตกต่างกันออกไป รูปแบบแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากจ้า
Construction puppies. Color, food color, come on.
Oh,
I'm more distracted by the photos.
Come on, baby.
Meyer has a cow business?
Like it's yeah.
You made K C Q number one for the most country. ninety-eight K C Q, K C Q.
I don't know if you look at me or not. You probably smile at that all the time. I don't mean to bother you, but I could.
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของงาน zehnder's snowfest นะคะ หรือว่างานแกะสลักหิมะและน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่จะบอกว่าน่ารักมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ เอามาฝากกันแค่นี้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆ จะเอามาฝากอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย